ก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับในช่วงยามเย็นๆนะครับก็พบกันในของช่องของมงคลพระเครื่องนะครับ อ่า นะครับพบกันใน อี พี ที่เจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับและ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ และเราก็ขอฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด อี พี ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า เช่นกันนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะครับ อ่าเราไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ อ่าเนื้อหานะครับรายการที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่าสำหรับพี่ท่านไหนสนใจนะครับรายการนี้นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับถูกใจให้โทรนะครับชอบใจให้ทักนะครับ อ่าชอบใจรายการไหนก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ อ่ารายการนี้นะครับสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังสวยงามเลยนะครับสวยงามเลยทีเดียว ปิดบอกปิดนะครับรายการที่หนึ่งนะครับแบ่งปันกันอยู่ที่ห้าร้อยนะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจรายการไหนก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับดูแล้วถูกใจเข้าตานะครับอ่า โทรหาจับจองกันได้เลยนะครับอ่า ไปดูรายการที่สองนะครับ รายการที่สองเนื้อหานะครับสวยงามนะครับแก่งๆอย่างนี้ <coughs> อืมนะครับเนื้อหาอย่างนี้เลยนะครับ ครับพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับถูกใจรายการไหนนะครับชื่นชอบรายการไหนเป็นพิเศษนะครับ ให้โทรหาทักหากันนะครับ รายการนี้นะครับเนื้อหานะครับ แจ่มๆแจ๋วๆอย่างนี้นะครับปิดได้ปิดนะพี่นะ ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับสวยงามมากๆ อือหือ อ่ะปิดบอกปิดนะครับรายการที่สองนะครับรายการที่สองนะครับปิดบอกปิดกันเลย นะครับไปดูกันต่อนะครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับสวยงามมากๆนะพี่นะ สำหรับพี่ท่านไหนสนใจนะครับรายการที่สามนะครับสวยๆแบบนี้ นะครับปิดได้ให้ปิดนะพี่นะ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะพี่นะแบ่งปันกันใช้นะครับ โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังสวยงามนะพี่นะด้านหลังสวยงามกันเลย อ่านะครับ สวยงามนะครับรายการที่สามนะครับปิดบอกปิดเลยนะครับรายการที่สามนะครับสวยๆแบบนี้นะครับมานะครับ ห้าร้อยนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ไปดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่สี่นะครับ อ่ารายการที่สี่พี่ผมบอกเลยโหเนื้อนะครับ เนื้อหาสวยงามนะพี่นะรายการที่สี่ อืม อ่ะรายการที่สี่น่าเก็บหานะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลย สวยจริงนะพี่นะสวยจริงสวยจัดเลยพี่ อือหือ สวยๆแบบนี้นะครับปิดบอกปิดนะครับรายการที่สี่นะครับ อ่ะรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้านะครับ อืมสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่ห้านะครับจำๆแจ๋วๆกันเลย นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาเข้ามานะครับถูกใจรายการไหนชอบใจรายการไหนนะพี่นะโทรหาทักหากันได้เลย นะครับสวยๆนะครับเนื้อแก่งๆแจ่มๆแจ๋วๆนะครับ รายการที่ห้านะครับ อือหือ รายการที่ห้าปิดบอกปิดนะครับ รายการที่ห้านะครับ ห้าร้อยพี่แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ดูกันต่อนะครับ รายการที่หก โอ้โหพี่ไม่ต้องตีกล้องก็สวยแล้วนะครับ รายการนี้นะครับ ผมบอกเลย โอ้โหนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปไข่เลยใบหน้านะครับ อื้อหือ สวยๆเลยพี่นะครับ สวยๆเลย นะ รายการนี้ผมบอกเลยสวยๆเลย สวยงามมากๆเลย ครับ ด้านหลังครับ งานด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ แจ่มๆแจ๋วๆแบบนี้พี่นะครับ อ่า โทรหาทักหากันได้นะครับ รายการที่หกนะครับ ปิดบอกปิดเลยนะครับ รายการที่หก อ่ะดูกันต่อนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ อือหือ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับ แจ่มๆแจ๋วๆเลย อ่า รายการที่เจ็ดนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ รายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะพี่นะเก่าๆเลยนะพี่นะผมบอกเลยว่ารายการเนี้ย ทีเด็ดเลยนะครับ ดูคราบราคราบแคนไซต์นะพี่นะ สวยๆแบบเนี้ยพี่ผมบอกเลย นะครับ ปิดได้ปิดเลยพี่ สวยงามมากนะพี่นะรายการนี้นะครับ ผมบอกเลย นะครับ ถูกใจเข้าตาพี่ท่านไหนก็ให้โทรหาทักหากันเลยนะพี่นะ นะครับ สวยๆเก่าๆแบบนี้พี่นะครับ จัดได้จัดนะครับปิดได้ปิดเลยนะครับรายการนี้นี่คือสุดยอดแล้วพี่นะครับ สวยมากนะครับ เก่าๆแก่งๆนะครับ อ่าถูกใจก็ให้โทรชอบใจก็ให้ทักนะครับพี่ นะครับ แบ่งปันกันอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้านะครับเนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆเลย รายการที่เก้านะครับเนื้อสวยงามมากๆนะเก่าๆแก่งๆนะครับแห้งๆนะพี่นะ อือหือ โอ้โหพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะ อืมรายการนี้นะครับสวย สวยแจ่มเลยพี่นะครับดูกันแบบแจ่มๆช้าๆชัดๆนะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับ สวยถูกใจก็โทรหาทักหากันเข้ามานะครับ อ่ารายการที่เก้านะครับปิดบอกปิดนะครับแบ่งปันกันอยู่ที่ห้าร้อยนะพี่นะอ่าแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ อ่ะดูรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ วันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาโรยอะไรมานะพี่นะ เนื้อพระเก่านะพี่นะแต่มันโรยอะไรไม่รู้นี่แหละ อืม วันนี้นั่งไม่นิ่งเลย นี่กล้องไม่แจ่มเลยนะพี่นะวันนี้ อ่ะรายการนี้ครับแบ่งปันห้าร้อยพี่อ่ะ กล้องไม่แจ่ม อ่ะไปดูกันต่อพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับมาดู ชินราชนะพี่นะชินราชอินโดจีนนะครับ นะครับ นี่นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะพี่นะ จังหวัดพิษณุโลกนะครับสวยๆเลย นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับสำหรับชินราชอินโดจีนนะพี่นะ นะครับเนื้อพองๆนะครับสวยๆเลย นะครับ อืม ถูกใจเข้าตาก็โทรหาทักหากันเข้ามานะครับ ชินราชอินโดจีนนะพี่นะ สวยๆแจ่มๆแจ๋วๆแบบนี้นะครับปิดได้ให้ปิดนะครับ อินโดจีนนะครับ อืมนะครับ เป็นรอยตะไบเก่านะพี่นะสวยๆเลยนะครับ นะอ่า นะครับสวยงามนะครับอ่า แบ่งปันกันอยู่ที่ห้าร้อยพี่นะครับห้าร้อยอ่ะ ไปดูนะครับรายการที่สิบสองนะพี่นะรายการที่สิบสองเนื้อเก่ามาก ไปดูเนื้อหากัน เนื้อหาเก่าๆนะพี่เนี่ย สวยงาม อื้อหือด้านหลัง เก่าๆเลยพี่นะครับด้านหลังนี่ สวยๆเลยรายการนี้รายการที่สิบสองเนี่ยแบ่งปันกันที่ห้าร้อยนะพี่นะ อ่าห้าร้อยนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับอ่าไปดูกันต่อนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะเก่าๆแก่งๆนะพี่นะ เก่าๆแก่งๆเลย เนื้อ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะพี่นะ ตุบตับยุบย่นเลยนะครับยุบยุบย่นย่นอย่างนี้ สวยงามนะครับ รายการนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ แบ่งปันกันที่ห้าร้อยนะครับ ไปดูรายการที่สิบสี่นะครับ สิบสี่นะครับ เนื้อสวย อืม น่าสวยงามนะครับ สิบสี่ ดูด้านหลังนะครับ สิบสี่แบ่งปันกันที่ห้าร้อยนะพี่นะ ห้าร้อยนะครับ แบ่งปันกันเก็บ แบ่งปันกันสะสมนะครับ แบ่งปันกันใช้นะครับ อ่า ไปดูกันต่อนะพี่นะ ขออนุญาตนะพี่นะ อ่า ดูกันต่อนะครับ เป็นรายการที่สิบห้านะพี่นะ สิบห้า นะครับ สวยงามนะครับ สิบห้า เม็ดนี่หลากสีเลยนะพี่นะ หลากสีหลากสันนะครับ เม็ดแดง เม็ดดำ เม็ดเขียวนะครับ เม็ดเหลืองก็มีนะครับ เม็ดน้ำเงินก็มีพี่ เอา โอ้โห ผมก็นะครับ แต่เนื้อหาผมบอกเลยสวยนะพี่นะ เนื้อหาสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังครับ สิบห้านะครับ ปิดบอกปิดนะครับ รายการนี้นะครับ ปิดบอกปิดกันเลยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ เป็นรายการที่สิบหกนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ อ่า จอบเล็กนะครับ สองหน้านะครับ ยังไม่มีพี่ท่านไหนปิดนะครับ รายการนี้นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยพี่ เก่าๆเลยพี่นะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับโทรหาทักหาได้เลย นะครับเก่าๆแบบนี้นะครับ อ่านะครับแบ่งปันกันที่ห้าร้อยพี่ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ หลวงพ่อแช่มนะพี่นะนะครับ หลวงพ่อแช่มนะครับ อ่านะครับห่วงเชื่อมนะครับ ด้านข้างขอบตัดนะพี่นะขอบตัดสวยงาม นะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังห่วงเชื่อมนะครับสวยงามนะครับ อ่านะครับแบ่งปันกันที่ห้าร้อยนะพี่นะหลวงพ่อแช่มนะครับ ไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ อ่าหลวงพ่อจาดนะพี่นะห่วงเชื่อมนะครับสวยงามนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อจาด ให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับสวยงามนะครับ ไปดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง อ่าด้านหลังสวยงามนะครับ ปิดได้ปิดนะพี่ปิดได้ปิดเลยนะครับด้านหลังนะครับรายการที่สิบแปดหลวงพ่อจาดนะครับ ไปดู สิบเก้าพี่นะครับหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ อืมนะครับปีหกหกนะพี่นะนะครับมีสามจุดด้วยนะครับ อ่าขอบตัดสวยงามนะพี่ขอบตัดสวยงาม อ่าไปดูด้านหลัง อ่ารายการนี้นะครับรายการที่สิบเก้านะพี่นะรายการที่สิบเก้านะครับปิดบอกปิดนะครับ หลวงปู่สุขปากคลองวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอ่าห้าร้อยนะครับไปดูรายการสุดท้ายกันนะครับ หลวงพ่อนายนะพี่นะวัดบ้านแจ้งนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ สวยๆเลยนะครับ ห่วงเชื่อมด้วยนะครับ กล้องผม แจ่มมั่งไม่แจ่มมั่ง เดี๋ยวแจ่มเดี๋ยวไม่แจ่มเดี๋ยว ต้องขออภัยนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อือหือสวยๆเลยพี่นะครับ สวยๆแต่กล้องโคตรเบลอเลย อ่านะครับเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวยงาม นี่ อ่ะพี่ท่านไหนสนใจนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบนะครับหลวงพ่อนายนะพี่นะ นะครับวัดบ้านแจ้งนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะห้าร้อยครับแบ่งปันกันพี่แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ อ่านะครับนี่เลยติดต่อนะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจรายการไหนนะโทรหาทักหากันได้เลยนะครับมงคลพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะครับหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้าได้เช่นกันนะครับ อ่านะครับสองเบอร์นี้เท่านั้นนะครับสองช่องทางนี้เท่านั้นนะครับอ่านะครับ อ่าวันนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับและ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับช่องของเรานะครับพระบ้านๆของเรานะครับ อ่าแล้วก็ขอพี่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณครับผมสนใจสนใจรายการไหนก็ให้ปิดนะครับผมขอกราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับผม